โลชั่น
Log in
ฮะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Zing's vlog จากกัมพูชานะคะ แล้วก็วันนี้มาทำคลิป challenge แต่ว่า challenge อะไรก็ต้องอธิบายก่อนนะคะ คือเวลาที่สิงห์เรียนภาษาไทยเนี่ยคือเห็นว่าคำศัพท์บางคำของภาษาไทย เวลาที่ออกเสียงแล้วเนี่ยคือมันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษ สิงห์คิดว่ามันอาจจะเป็นคำศัพท์ที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าสิงห์ไม่ใช่คนไทยก็ไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์คือแค่เห็นว่ามันออกเสียงคล้ายๆกับภาษาอังกฤษ มีบางคำ ออกเสียงแล้วคือคล้ายกับภาษาอังกฤษมาก แต่ว่ามีบางคำก็มีความแตกต่างจากภาษาอังกฤษนิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่เคยเรียนภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่เคยเรียนภาษาไทยเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้เลยว่าคำนั้นน่ะถ้าเป็นคำภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร แต่มันก็อาจจะมีบางคำที่เขาสามารถเดาได้นะคะทุกคน ดังนั้นวันนี้ก็อยากทำคลิปเกี่ยวกับหัวข้อนี้เองนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนที่เขาไม่เคยเรียนภาษาไทยมาก่อนเลย คือเขาแค่เเคยเรียนภาษาอังกฤษ คือสิงห์เตรียมคำศัพท์จำนวน 12 คำนะคะแล้วก็ให้เขาเดาว่าคำทั้ง 12 คำนั้นน่ะถ้าเป็นคำภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรนะคะ คืออยากรู้ว่าคนที่เขาไม่เคยเรียนภาษาไทยเนี่ยเขาสามารถเดาได้กี่คำนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกับแขกของเราด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรามาปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะเต้นแด
โอ้
Hello.
คือคนนี้นะคะทุกคนคือไม่ใช่คนอื่นมาจากไหนหรอกนะคะ คือน้องชายของสิงเองนั่นแหละปรบมือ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 เดี๋ยวเออเดี๋ยวจะสอนสอนให้น้องพูดเอ่อทักทายเป็นภาษาไทยนะคะ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
เออ ตอนนี้เรามาเอ่อพูดเกี่ยวกับกติกาของเรานะคะ คือว่าถ้าเอ่อทั้ง 12 คำเนี่ย ถ้าน้องเดาถูกก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าน้องเดาผิดก็ต้องลงโทษ
เอ๊ะไม่ยุติธรรม
เอาทำยังไงอะ
เต้นเต้
ยังไงกติกายังไง
อันนี้ลงโทษคือแบบว่าถ้าเอ่อ
Two thousand years later.
น้องเดาถูกก็ให้น้องตีสิง
อ้า
แต่ถ้าน้องเดาไม่ถูกก็ให้สิงตีน้อง
โอเค
โดยใช้อันนี้นะคะ
ก็คือคำศัพท์ทั้ง
โอเค
12 คำของเรานะคะโอเค
โอเค
เดี๋ยวขอเอ่อแปลกติกาให้น้องเป็นภาษาเขมรหน่อยนะคะ
ពាក្យហ្នឹងវាចែពាក្យហ្នឹងវាស្តៀងអង់គ្លេស
เออเปียน้ำเวีย
ស្ដាប់ទៅវាស្តៀង អង់គ្លេស
เรียนอังเล เริ่มคำที่หนึ่งก็คือโลชั่น
Log in.
ฮะ
What
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
lotion
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ log in
10
รับ
9
A few moments later.
สาม
3 2 1ដល់មកតោះ
เออเราต้องเฉลยเขาก่อน
អឺ
โลชั่นก็คือโลชั่น
lotion
มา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 ไปไหนหน้ามาโอ้โหคำที่สองก็คือ เมนู เมนู
Menu.
โอ้
โอ้
ได้ได้หนึ่งคะแนนแล้วนะคะทุกคน มามามาคำที่สองก็คือ อ่าคำที่สามคำที่สามก็คือ เอ่อ คอมพิวเตอร์
Computer.
อันนี้ easy
ไม่ อันนี้ก็ง่าย
ง่าย
ๆนะคะ แต่ว่าไอ้ที่ไม่ง่ายมันอยู่ที่หลัง มา
ไม่ไอ้คลั่ง no ไอ้คลั่งโอ้โอเค
อะคำที่สี่นะคะคือโยคะ
ยกค่ะ
អឺអាហ្នឹងជាចៃថា ពាក្យ ខ្មែរក៏ មាន
เอ๊ะอะไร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 ไม่ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ตีเลยอะ
แบบใช่ไหม
អឺ
แบบใช่อ่ะต้องแบบใช่
มา
โอเค โอเค
โยกา
Oh my god
มาคำที่ห้าคำว่า แคลเซียม
แคนแคนเซียม
กระซิว อ่าแคลเซียม
No แคลเซียม
เอ่อเพราะว่าภาษาเขมรกำใจคืออะไรอ่ะ
ยืม
อืม
ยืมมาจากภาษาฝรั่งเศส
ครับ ใช่ค่ะ เอ่อเพราะฉะนั้นแคนเซียมภาษาเขมรคือกาลเซียม
ก็คือกาลเซียมอืม โอเค
ต่อ
อะ
អត់មានភ្លេងទេ
เอ๊ะ
បា យ
ไม่ <laughs> มามามาคำต่อไปไม่ให้บอก ต่อไปก็คือคำที่หกเฟอร์นิเจอร์
Furniture
โอ
เออ้ภาษากัมพูชาคือเครื่องสังหาริม
ใช่เครื่องสำอางเริ่ม คำที่เจ็ด อันนี้น่าจะเดาไม่ได้แน่คำว่าแอร์
เอ เอ เอ
แอร์ แอร์แอร์
under my umbrella เอลาเอลาเอ เอ
แอร์คืออะไร
And
and what is and
smile
no <laughs> เอ เอ
A
ไม่
What A ไอ้คือ A
A I saw A letter
อะส
no no แม่น
แอร์คือ
air
conditioner
Oh
conditioner
អត់មានស្តៀងអីតិច
มา
โอ้
คำที่แปดนะคะ คืออันนี้สิงก็ไม่ค่อยน่าจะออกเสียงไม่ถูกเหมือนกัน คือ
ทำอะไร
พาดพาดปอด
พาสพาสปอร์ต
ใช่นั่นแหละ
พาสปอร์ตวะฮะ
เออพาสปอร์ต
อันไหนถูกอะพาสพาสปอร์ตพาสปอร์ต
ไม่รู้ เออ
อ่า passport
โอเค ถูกต้อง เอ๊ะ ได้กี่คะแนนแล้ว
อ่า
แมน
menu
เมนู
One minute, 37 seconds later.
ห้าคำ โอเค ต่อไปก็คือคำที่เก้าออนไลน์
Online
โอเค
อันนี้ก็เป็นคำที่
ได้หกคำแหละ
ง่ายๆ คำที่มันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษมาก
ออนไลน์
ถ้าเดาไม่ได้มันก็ไม่ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเลย
ออนไลน์
ลืม คำที่สิบก็คือโชว์
โจ ตักแมนบอร์
No
โชว์คือโชว์
show ដាក់ត
โอ้แมน
อ๋อทะเลโอ้
ต่อไปคำที่สิบเอ็ดคำว่าไอติม
Item
ฮะ
Item What is item
What is item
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 item item
iPhone
iPhone
ដាក់10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ไม่เลื่อน
Ice cream
ไอศครีม คำสุดท้ายคือคำที่สิบสองก็คือ คือบอน
บอน
บอนอันนี้ก็คล้ายกับ
บอนบอน
อันนี้ก็คล้ายกับภาษาอังกฤษนะคะ
แอบ
อ่า ball
อ้า
ว้า
ทั้งหมดคือมี 12 คำแล้ว
ใช่
เอ่อเดาถูก 7 คำหมายความว่า
เจ็ดคำ
น้องชนะแล้ว
โอเคทุกคนคลิปของเราในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปแบบเอ่อ challenge อะไรเงี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปละ.